สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว วันนี้เราจะมาชวนทำแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนกันค่ะ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนเป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวาน เมนูที่มีความอร่อยอยู่ที่น้ำมะพร้าว ทานคู่กับตัวแปะก๊วย อร่อยชื่นใจทีเดียวเลยค่ะ แถมยังมีประโยชน์เหลือล้น ประโยชน์ของแปะก๊วยจะช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคความจำเสื่อม ช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดี ส่วนตัวมะพร้าวอ่อนจะช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและสดชื่นค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมในการทำแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย แปะก๊วย เนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าว แล้วก็ใบเตยหอมค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูตัวแปะก๊วยกันก่อนค่ะ วันนี้ซื้อตัวแปะก๊วยมาจากตลาดนะคะ เป็นตัวแปะก๊วยที่เขาต้มสำเร็จรูปมาแล้วค่ะ แต่ว่าตัวแปะก๊วยเขายังมีความแข็งกระด้างอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวแปะก๊วยไปต้มก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เทน้ำเปล่าใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเทตัวแปะก๊วยลงไปเลยค่ะ ในการต้มตัวแปะก๊วยนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนสุดในการต้มค่ะ แล้วเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวแปะก๊วยเขามีความนุ่มและเหนียวอร่อยค่ะ แล้วการต้มแปะก๊วยไว้แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะ ที่ทำให้ตัวแปะก๊วยไม่มีความขมนะคะ ตอนนี้ก็ต้มตัวแปะก๊วยมาได้ที่แล้วนะคะ ครบกำหนดเวลาแล้ว เห็นไหมคะว่าตัวแปะก๊วยเขาจะมีความพองตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็สีเขาก็จะเข้มขึ้นค่ะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวแปะก๊วยที่เราต้มไว้นะคะ สีเขาก็จะมีความเหลืองเข้มขึ้นนะคะ มาเริ่มทำตัวแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนกันเลยค่ะ เทน้ำมะพร้าวใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ วันนี้จะทำสูตรแบบไม่ผสมน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะ ใส่ใบเตยหอมลงไปค่ะ ใบเตยหอมจะช่วยทำให้น้ำมะพร้าวของเรามีความหอมยิ่งขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำมะพร้าวค่ะ แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะติดก้นหม้อนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้ว น้ำมะพร้าวก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ตัวแปะก๊วยลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ สำหรับการทานตัวแปะก๊วยนอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะคะ ถ้าเกิดเรารับประทานมากเกินไป อาจทำให้เกิดโทษได้เช่นกันค่ะ ไม่ควรทานเกินวันละ 8 ถึง 10 เม็ดนะคะ ตัวแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนก็ได้ที่แล้วนะคะ เดือดพล่านเลยค่ะ ตักใบเตยทิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ทำไว้แช่เย็นรับประทานอร่อยมากเลยค่ะ หรือใครจะชอบทานร้อนๆอุ่นๆก็ได้นะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยค่ะ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ แปะก๊วยเน้นๆ พร้อมกับเนื้อมะพร้าวนะคะ นุ่มๆ อร่อยเลยค่ะ มาชิมกันก่อนค่ะ แปะก๊วยมีความหนึบนุ่มค่ะ ตัวมะพร้าวอ่อนก็ทานคู่กับตัวแปะก๊วยก็อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ส่วนน้ำมะพร้าวก็หวานกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ได้หวานมากนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ จะทานแบบร้อนๆ หรือว่าจะทานแบบแช่เย็นก็อร่อยทั้งสองแบบค่ะ แต่อย่าทานมากเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวแปะก๊วยจะทำให้เวลาเราทานมากเกินไปจะทำให้เราปัสสาวะไม่ค่อยออกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ